ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องดินเค็มเราจะเลือกใส่ปุ๋ยสูตรไหนดีระหว่าง 4600 หรือ 2100 ดีนะครับ ปุ๋ย2ตัวนี้เนี่ยมีธาตุไนโตรเจนเหมือนกันแต่มีเปอร์เซ็นต์ไนโตรเจนที่ต่างกัน เพื่อนๆทราบไหมครับถ้ามันเป็นดินเค็มหรือที่ดินมันมี pH มากกว่า 7 เนี่ย ถ้าใส่2สูตรนี้เราจะเลือกสูตรไหนแล้วเหตุผลมันมียังไงกันบ้างนะครับ3คำถามสำหรับหัวข้อนี้นะครับ 1. เลือกสูตรไหนดีระหว่าง 4600 ซึ่งเป็นยูเรียแล้วก็ 2100 เป็นแอมโมเนียมซัลเฟต แล้วข้อที่ 2 ทำไมถึงต้องเลือกสูตรนี้ สูตรใดสูตรหนึ่งจะต้องถูกเลือก ไม่ 4600 ก็ 2100 นะครับข้อที่ 3 แล้วสูตรที่ไม่เลือกเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูคำตอบในคลิปนี้กันนะครับ ข้อคำถามที่ 1 เลือกสูตรไหนดี คำตอบก็คือเลือกสูตร 2100 หรือแอมโมเนียมซัลเฟต แล้วเลือกสูตรนี้เพราะอะไรในดินเค็มมันถึงเลือกใช้สูตรนี้นะครับ การเลือกสูตรนี้เพราะ 1 ทำไมแอมโมเนียมซัลเฟตหรือ 2100 ถึงดีกว่าในดินเค็มหมายถึงดีกว่า 4600 หรือที่เราเรียกว่าปุ๋ยยูเรียนั่นเอง ประการที่ 1 ที่แอมโมเนียมซัลเฟต 2100 ดีกว่าเพราะ ลดโซเดียมในดินได้ สาเหตุที่ลดโซเดียมเพราะว่าเวลาหว่านลงไปในดินแล้วเนี่ย แอมโมเนียมซัลเฟต ที่มีซัลเฟตเป็นองค์ประกอบนะครับหรือพวกกำมะถันเป็นองค์ประกอบเนี่ย ช่วยจับกับโซเดียม ซึ่งตัวโซเดียมหรือเกลือที่มันอยู่ในดินเนี่ย ถูกชะล้างออกจากหน้าดินได้ง่าย คือมันเป็นอย่างนี้นะครับผมเคยพูดเรื่องตัวนี้ไปแล้วเนาะเรื่องดินเค็มลองย้อนไปดู คือเวลาเราใส่ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตลงไปเนี่ย มันจะแตกตัวออกมาเป็นแอมโมเนียมกับซัลเฟต ตัวซัลเฟตหรือตัวกำมะถันเนี่ยจะไปจับกับโซเดียมปกติเกลือจะเป็นโซเดียมคลอไรด์ใช่ไหมครับกำมะถันเนี่ยจะไปจับกับโซเดียม มันจะกลายเป็นรูปสารตัวใหม่ที่มีชื่อว่าโซเดียมซัลเฟต มันเวลาฝนตกหรือน้ำถูกเนี่ยมันจะชะล้างออกไปจากหน้าดิน พอมันชะล้างออกมันนำสู่ข้อที่ 2 ก็คือ มันทำให้ดินมีความเค็มลดลง ลดลงมีผลมาจากข้อ 1 คือ โซเดียมซัลเฟตที่มันจับกันเป็นรูปใหม่เนี่ยมันถูกชะล้างออกจากหน้าดิน มันจึงให้ความเค็มบริเวณหน้าดินเนี่ยลดลงนั่นเอง อันนี้คือข้อดีของแอมโมเนียมซัลเฟตซึ่ง ยูเรียไม่มีซัลเฟตเป็นองค์ประกอบนะครับ ข้อที่ 2 ข้อดีของแอมโมเนียมซัลเฟตคือ ในรูปไนโตรเจนในรูปของแอมโมเนียมหรือ NH4 บวกเนี่ยมีประจุบวก ดูดซึมได้ดีในดินเค็ม นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือแอมโมเนียมซัลเฟตเนี่ยมันอยู่ในรูปของ NH4 ซึ่งมีประจุบวกซึ่งพืชเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้โดยตรง ประเด็นที่ 2 ก็คือนอกจากอยู่ในรูปแอมโมเนียมแล้วนะครับแอมโมเนียมเนี่ยพืชนำมาใช้โดยตรงแล้วข้อ 2 มันไม่ระเหิดเป็นก๊าซเหมือนยูเรีย นะครับมันไม่ระเหิดเป็นก๊าซเหมือนยูเรีย ซึ่งพอมันไม่ระเหิดเป็นก๊าซเนี่ยมันจะลดการสูญเสียไนโตรเจนได้ มากกว่ายูเรีย นะครับเวลายูเรียเข้าไปในเวลาเราเป็นพื้นในพื้นนาหรือเอาใส่ใน กล่องในขวดก็ได้ เวลาไปดมเนี่ยมันจะได้กลิ่น ของแก๊สแอมโมเนียใช่ไหมครับแต่ 2100 เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีการระเหิดแบบนั้นมาก นะครับอันนี้เป็นข้อดีของ แอมโมเนียมซัลเฟตหรือ 2100 ข้อที่2นะครับ ต่อมาข้อที่ 3 ด้วยความที่ว่าปุ๋ย 2100 หรือแอมโมเนียมซัลเฟตเนี่ย มันมีทั้งไนโตรเจนและกำมะถันเป็นองค์ประกอบโดยส่วนใหญ่ประมาณ 23-24% ไอ้ตัวกำมะถันเนี่ยครับมันเป็นธาตุตัวหนึ่ง ที่จำเป็นต่อพืชตัวนี้เป็นธาตุอะไรครับ ธาตุรองธาตุรองมี3ชนิดใช่ไหมครับ แคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถัน กำมะถันหรือซัลเฟอร์นี่เองเป็นธาตุรองของพืช มันจึงจำเป็นต่อพืช พืชต้องการซัลเฟอร์ในการสร้างโปรตีนและเอนไซม์อันนี้ก็จะมีอยู่ในหัวข้อเรื่องกำมะถันลองย้อนไปดูนะครับ แล้วก็ตัวซัลเฟอร์หรือกำมะถันเนี่ยช่วยปรับตัวกับสภาพดินเค็มได้ดีมากขึ้น นะครับอันนี้เป็นข้อดีของข้อที่ 3ทำไมเราถึงเลือกแอมโมเนียมซัลเฟตมากกว่า 46.0 หรือยูเรียนั่นเองนะครับ สำหรับข้อคำถามข้อที่ 3 เราเลือกแอมโมเนียมซัลเฟตหรือ 2100 แล้วสาเหตุไหน ที่เราไม่เลือกยูเรียในการหว่านดินเค็ม นะครับยูเรียก็คือ 4600 นั่นเองจะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เราไม่ควรเลือกเพราะเหตุผลดังนี้นะครับ ทำไมดินเค็มถึงต้อง ระวังการใช้ยูเรียหรือ 4600 ข้อที่1นะครับ ยูเรียเนี่ยอาจจะไปเพิ่มค่าความเค็มชั่วคราวในดินได้ ซึ่งดินมันเค็มอยู่แล้วถ้าใส่ไปเนี่ยมันจะเพิ่มค่าความเค็มให้ดินเพิ่มมากขึ้นในชั่วขณะหนึ่งซึ่งไม่เป็นผลดีกับพืช นะครับ ประเด็นแรกก็คือการเพิ่มค่าความเค็มเนี่ยยูเรียเนี่ยเป็นสารที่มีไนโตรเจนนะครับมีความเข้มข้นสูงถึงประมาณ 46% เมื่อละลายข้อที่ 2 ก็คือเมื่อยูเรียเนี่ยมันละลายในน้ำมันจะเปลี่ยนรูปเป็นแอมโมเนียและไบคาร์บอเนต2รูปนะครับ ยูเรียเนี่ยเมื่อละลายในน้ำเปลี่ยนเป็นแอมโมเนีย NH3 และไบคาร์บอเนต ไอตัวพวกนี้แหละครับมันจะเพิ่มปริมาณไอออนในดิน ก็คือประจุในดินเพิ่มขึ้น พอประจุในดินเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้ค่าการนำไฟฟ้าซึ่งนำมาสู่ข้อที่3เนี่ย ค่าการนำไฟฟ้าหรือ EC ที่เราเรียกว่า EC เนี่ยมันสูงขึ้น ซึ่งตัว EC เนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้ระดับความเค็มของดิน ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ข้อที่1ก็คือหว่านยูเรียลงไปเนี่ย ไนโตรเจนมีความเข้มข้นสูงพอมันเปลี่ยนเป็นแอมโมเนียกับไบคาร์บอเนตเนี่ยมันทำให้ประจุในดินเพิ่มมากขึ้น พอประจุในดินเพิ่มมากขึ้นค่าการนำไฟฟ้าสูงขึ้น มันบ่งบอกถึงระดับความเค็มในดินก็เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ ข้อที่2สาเหตุที่เราไม่ควรเลือกยูเรียเพราะว่ายูเรียเนี่ยเปลี่ยนรูปเป็นแอมโมเนีย ซึ่งอาจส่งผลต่อ ในดินเค็มได้เช่นเดียวกัน นะครับเปลี่ยนรูปเป็นแอมโมเนียเป็น NH3 ไม่ใช่แอมโมเนียมนะแอมโมเนียมเป็น NH4 นะครับตัวนี้เป็นแอมโมเนียเป็น NH3 พอเปลี่ยนรูปเป็นคือในสภาพที่ดินเค็มเนี่ยมักจะมีปริมาณโซเดียมสูงอยู่แล้วมันจะมีประจุบวกใช่ไหมครับ เมื่อยูเรียเปลี่ยนรูปไป มันจะทำให้โซเดียมในดินเนี่ยสะสมเพิ่มมากขึ้น พอในโซเดียมในดินสะสมเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อการดูดซึมธาตุอาหารได้น้อยลง นะครับ คือถ้ามันเปลี่ยนรูปเนี่ย โซเดียมในดินจะสะสมเพิ่มมากขึ้น ด้วยความที่โซเดียมมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันจะมีผลต่อรากพืช นะครับถ้าพืชไหนมันปลูกในดินเค็ม รากพืชคือมันดูดอาหารได้น้อยลงนั่นเองอันนี้คือข้อที่2ที่เราไม่เลือกถามว่าทำไมไม่เลือกยูเรีย ประเด็นคือข้อที่2พวกนี้นั่นเองนะครับต่อมาข้อที่3ยูเรียเนี่ยระเหิดเป็นแอมโมเนีย นะครับเป็นแอมโมเนีย ระเหิดได้ง่าย ง่ายง่ายมากในดินเค็ม นะครับเวลาเราหว่านเราไปเนี่ยเวลาเราหว่านถ้ามันมีน้ำอยู่นิดนึง มันโดนแสงแดดเนี่ยเราจะได้กลิ่นแอมโมเนีย นะครับแอมโมเนียเนี่ย เอาใส่ อะไรใส่แก้วใส่อะไรก็ได้แล้วลองดมดูตั้งทิ้งไว้กลางแจ้ง ลองดมดูมันจะมีกลิ่นพวกแอมโมเนียขึ้นมา อันนี้เป็นถามว่า เอาระเหิดแล้วมันเป็นไงอย่าลืมนะครับแอมโมเนีย NH3 มันมีไนโตรเจนอยู่ด้วย ถ้ามันระเหิดขึ้นหมายถึงว่ามันสูญเสียไนโตรเจนไปกับการระเหิดไปด้วย นะครับ ในดินที่มี pH สูงเนี่ยหรือ pH มากกว่า 7 เนี่ย ยูเรียเนี่ยจะเปลี่ยนรูปเป็นแก๊สแอมโมเนียซึ่งมัน เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ที่เราดมๆเวลาเราเป็นลมอ่ะ ตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันแต่ว่า ถามว่ามันสูญเสียไปในอากาศมันเกิดอะไรขึ้นมันก็สูญเสียไนโตรเจนไปด้วยครับ พืชก็ไม่ได้รับพ้นไปในอากาศแล้วนะครับ ข้อที่2พอมันสูญเสียไปในอากาศเนี่ยพืชเนี่ยไม่ได้รับไนโตรเจนอย่างเต็มที่เกษตรกรเนี่ย สมมติว่าหว่าน 100 กิโลในนา100 ไร่อะไรเงี้ย มันจะต้องเติมปุ๋ยลงไปอีกเพราะอะไรครับ เพราะมันระเหิด ไนโตรเจนมันสูญเสียไปกับอากาศนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดินเค็มจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนดี ระหว่าง 4600 และก็แอมโมเนียมซัลเฟตผมขอสรุปอย่างนี้นะครับ ดินเค็มเนี่ยถ้าตามหัวข้อที่ผมเสนอเนี่ย ถ้าเป็น 4600 หรือ 2100 เนี่ย ควรเลือกใส่ 2100 เหตุผลก็คือ 1. ด้วย 2100 หรือแอมโมเนียมซัลเฟต แอมโมเนียมเนี่ยเวลาหว่านมันลายแล้วเนี่ยพืชมันใช้โดยตรง นะครับ แล้วมันมีตัวหนึ่งถ้าเป็นดินเค็มเนี่ยมันมีตัวซัลเฟตหรือกำมะถันเป็นองค์ประกอบ ตัวกำมะถันเนี่ยนะครับ มันจะไปจับกับโซเดียม ซึ่งมีประจุบวกในดิน เปลี่ยนเป็นสารรูปใหม่ เขาเรียกว่าโซเดียมซัลเฟต ตัวนี้เวลาถูกน้ำมันจะถูกชะล้างออกไปจากหน้าดิน มันจะทำให้ความเค็มในดินลดน้อยลงนั่นเอง ส่วนตัวยูเรีย 4600 เนี่ย มันเป็นประเด็นปัญหาที่เราพบบ่อยก็คือเวลาหว่านไปเนี่ยมันจะมีการระเหิด นะครับ มันจะมีการระเหิดเพิ่มมากขึ้น มันจะสูญเสียไนโตรเจนได้ง่ายกว่าแอมโมเนียมซัลเฟตตามเหตุผลที่ผมกล่าวมา แล้วมันยังทำให้ดินเนี่ย มีค่าความเค็มค่า EC การนำไฟฟ้าเนี่ยสูงขึ้นในระยะชั่วคราวด้วย ซึ่งไม่เป็นประโยชน์กับพืช มันทำให้พืชดูดซับธาตุอาหารได้น้อยลงนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลว่า ทำไมถ้าดินเค็มเนี่ย เราควรเลือกแอมโมเนียมซัลเฟต 2100 มากกว่า 4600 ทั้งที่ธาตุอาหารเป็นไนโตรเจนเหมือนกัน ตามเหตุผลที่กล่าวมา แล้วถามว่าเอ้า ถ้าไม่มี 2100 เนี่ยผมใช้ยูเรียมจะได้หรือเปล่า ได้ครับ ได้เหมือนกัน แต่ถ้ามี2สูตรนี้เราจะเลือก 2100 จะดีจะเหมาะกว่า เพราะว่าเราก็ทราบกันแล้วว่าถ้าใส่ยูเรีย ใส่ไปนานๆเนี่ยความเค็มมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันอาจไม่ได้ใส่ครั้งเดียวแล้วมันพืชมันตายหรอกนะครับ ดินมันเปลี่ยนหรอก เวลามันเปลี่ยนมันค่อยๆเปลี่ยน นะครับ เพราะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนดินอะไรพวกนี้เราก็ควรเลือกสูตรปุ๋ยให้เหมาะมันถูกนะครับ จะดีกว่าที่เราจะไปเสี่ยงในอนาคตข้างหน้านะครับ ใช้ได้นะ แต่ว่าอย่าใช้บ่อยยูเรียนะครับ แต่ก็ต้องพอเราใช้เราก็ต้อง ยอมรับอย่างหนึ่งว่าเวลาเราใช้เนี่ย ในดินเค็มเนี่ยมันจะมีค่าความเค็มเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นการเลือกพืชปลูกก็มีส่วนสิ่งสำคัญเหมือนกัน ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไว้น้อยสิก่อนไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆ ท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้ว เมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมัน มันเลือกถนอมตัวมันไว้ ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ